เห็นจอผมไหม ฮัลโหลครับ
เห็นครับ เห็นครับ
โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว คือ อ๋อ คือถ้าสมมุติมันทะลุนี่ขึ้นไป เราก็จะไปดูว่าห่างจากเนี้ยสามร้อยจุด กราฟมันมีพฤติกรรมยังไง เช่นมันขึ้นไปปุ๊บสร้างจุดวัดราคา แล้วมันลงมาที่ตรงเนี้ย ลงมาให้คนได้บาย ลงมาให้คนได้บาย เราก็ดูว่าไอ้ใกล้จุดวัดราคา มันถึงหรือเปล่า ถ้ามันถึงมันก็จะไปต่ออย่างนี้เรื่อยๆ ก็จะดูไปเรื่อยๆว่าสามร้อยจุดไหม มันจะเคลียร์สามร้อยจุดหรืออะไรยังไงไหม แต่รายละเอียดการเคลียร์ผมจะยังไม่ไม่ ไม่พูดในตรงนี้ ในวันนี้จะจะพูดแค่ว่าดูราคามันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดูยังไง ถ้าสมมุติดูแล้วมันไปถึงสามร้อยจุด ไม่ไปถึงสามร้อยจุด แล้วมันจะไปต่อยังไง แค่นั้นครับ หนึ่งเก้าห้าแปด ห้าแปด ห้าแปด หนึ่งเก้าห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด แนวนี้ไม่มี มันเป็นแนวที่เป็นราคาปัจจุบัน หกสี่ โดยประมาณ แสดงว่าไอ้ราคาที่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะถึงนี่ไหม โดยที่ตอนเนี้ยกราฟมันก็สร้าง มันพยายามสร้างตรงนี้อยู่ ตอนนี้ผ่านไป สิบเอ็ด นาที ไม่ไม่สิบเอ็ด นาที อ่า แท่งปัจจุบันผ่านไป สิบเอ็ด นาที ถ้าดู volume เดี๋ยวเราไปเลือก volume มา โอเค ถ้าเราดู volume เนี่ย ไอ้แท่งเนี้ย มันมี ตรงเนี้ยให้คน buy แล้ว ตรงเนี้ยยังไม่เคลียร์ มันขึ้นไปแล้ว แท่งเนี้ย volume เยอะเพราะข่าว แท่งที่มันเกิดเพราะข่าว เราก็ต้องรู้ว่ามันเกิดเพราะข่าวก่อน มันไม่สามารถตัดสินอะไรได้จากแท่งข่าว อ่ามี มีสั้นๆง่ายๆ อันนี้คือแนวรับ มันลงมาไม่ถึง บางบางบางกราฟบางโบรกเกอร์มันจะไม่เหมือนกันนะ ใน TradingView มันก็จะเป็นกราฟอีกแบบนึง ถ้าเป็น Infinox แบบผม มันก็ไม่ถึงเหมือนกัน มันก็ไม่ถึงจุดให้คน buy เหมือนกัน Infinox ขาดอยู่ ขาดอยู่ร้อยกว่าประมาณร้อยจุดจะถึง ผมอยากให้มันขึ้นยังเลย ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยพัก เอ่อมีมีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหม อยากให้ถามเลยครับ เพราะว่า ผมพูดไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ อาจจะงงงงงอยู่ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจเห็นภาพจากกราฟปัจจุบัน เราจะเห็นจากแนวนี้ มันจะเห็นตามทฤษฎีดาวเลย คือถ้ามันลง มันจะลงมาเนี่ยเรื่อยๆ ไม่เกินสามร้อยจุดก็เจอแนวต้านต่อไป ไม่เกินสามร้อยจุดเจอแนวต้านต่อไป มันก็จะลงไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าจากตรงเนี้ย มันจะลงมาที่แนวต้านเนี่ย มันเกินสามร้อยจุด หรือมันไกลเกินกว่าที่กราฟมันจะไปได้ เราก็จะมาดูช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย จะเป็นช่วงตัดสิน buy เราจะไม่มา buy ที่แนวรับตรงนี้ เพราะว่า กราฟมันมีโอกาสทะลุลงมาได้ เราก็จะโดนลาก เราก็จะเสีย margin เฉยๆ ดังนั้นการรอ buy เราจะไม่มารอ buy ตรงนี้ มันสามารถทะลุลงมาได้ เพื่อที่จะขึ้นต่อ เราก็จะมารอ buy จุดที่มันต่ำกว่า ต่ำกว่าจะ ที พี ตรงไหน ถ้าสมมุติตรงนี้เป็นจุดยอด เราก็จะมา ที พี ตามแนวรับแนวต้าน ดูกราฟไปเรื่อยๆ ถ้ามันขึ้นไปถึงแนวต้าน มันก็สามารถขึ้นไปต่อได้เรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องรีบปิด นะครับ และจุดที่มีคน buy คน sell ถ้าสมมุติว่ากราฟมันจะขึ้นเราต้องหาจุดคน sell ไม่ใช่จุดคน buy จุดคน sell คือตรงไหน ถ้าสมมุติว่าแท่งเนี้ยลงมาแดงเลยนะ ลงมาแดงเท่าเนี้ย จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่มีคน sell ถ้าเรา buy ตรงเนี้ย โอกาสที่กราฟมันจะขึ้นกลับไปถึงตรงเนี้ย มันก็มี แต่ มันก็มีแต่อีกว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ มันอาจจะขึ้นมาถึงนี้ลงไปนี่แล้วมันค่อยกลับขึ้นมาทีหลังก็ได้ ตรงไหนที่มีคน buy คน sell กราฟจะกลับไปที่ตรงนั้น เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ demand supply มันเป็นเรื่องของการทำกำไร นะครับ ตอนนี้มันลงมาถึงแล้วเนี่ย กราฟลงมาให้คนได้บาย เราก็จะรอดูกันต่อไปอีกว่า มันจะมาสร้างแนว ใหม่ไหม ถ้ามันมาสร้างแนวใหม่ หรือมันอาจจะเป็นการเคลียร์บายก็ได้นะ เราก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆ ดูจนกว่ามันจะจบแท่ง ว่ามันจะจบแท่งแดงไหม แต่ผมอยากให้มองบายมากกว่าตอนนี้ เพราะกราฟพยายามลงจากข่าว มันลงมาปุ๊บมันก็ได้เท่านั้นน่ะ ดังนั้นเราก็หาจุดบายดีกว่า วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์มันอาจจะ วันสุดท้าย กราฟมันจะมีการกลับหัว สมมติมันขึ้นไปแล้ว กราฟขึ้นไปเลยนะ ช่วงท้ายตลาดประมาณตีสองตีสามมันก็จะเริ่มอ่อนแล้ว มันจะเริ่ม วกตัวกลับลงมา มันจะเริ่มกลับตัวลงมา เพราะมันเป็นวันสุดสัปดาห์ ถ้าสมมุติว่า กราฟมันลงมาจริง มันก็จะพักตัวกลับขึ้นมานิดนึง ก่อนที่มันจะปิดตลาด